และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับ ก็สวัสดีคนผู้ชมทุกท่านพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ เห็นหน้าตาสลึมสลือเหมือนไปงีบมาแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ดูเวลาทางขวาบนจอได้ตี 5ครับตี 5วันนี้ประกาศอัปเดตใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าทุกคนก็คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าแฟชั่นจะมาวันนี้และทุกคนก็จะเห็นว่าในพอนเทล่ามีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับน้องอิซาฟนะครับมีแจ้งเตือนขึ้นมาไม่แปลกใจอะไร ลุยเลยนะครับ คุยเข้าไป skin shop เขาก็จะมีให้คุยนะครับ แล้วก็แจกอมยิ้ม lollipop ถ้าหากว่าคุยข้อแรกนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Limited Skin กันได้เลยนะครับ ใบแรกนะครับ skin ใหม่มาวันนี้ Picking นะครับ ตีปกติ 10 Life Limit 300 นะทำไมถึงใช้คำว่า Life Limit ก็ไม่รู้นะครับ ก็ ใส่ซื้อมาใส่ให้ดูเพราะเดี๋ยวทำปกคลิปด้วยนะครับ Love You นะครับ Ignore Def 5% ตี 20 ปากคาบนะครับสำหรับสายเจาะเกาะนะครับ ก็มากันซ้ำซ้อนอยู่นะครับ ผมก็จะซื้อไป Twin Katana นะครับ ใบนี้มาลี 5%ฟรี 20 ใครเป็นแอสใครเป็น Knight ก็ใช้ได้นะครับ แต่ใช้ดีที่สุดนะคือแอดเพราะว่าค่าฟรีเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับผมก็ฝากสมุดได้ด้วย ต่อมา Flower Demon Knight ราคา 22 ล้านนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีอีกหลายสีเป็นชุด สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีหลายสีมากมายให้ได้ลองใช้เลยนะครับ มีสีเหลืองสีอะไรทำให้สามารถใส่แล้วไม่ซ้ำชาวบ้านนะครับ รวมถึงชุดผู้หญิงด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนเพศไปเปลี่ยนเพศมานะครับ จะเห็นว่าชุดเนี่ยก็เป็นแนวซากุระนะครับ มีหลายสีเลย แล้วก็ปลดล็อกก็รับ MATK กันไปด้วยนะครับ นี่มาทุกสีเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเทนกุแมสนะครับ ซึ่งเพิ่ม MATK 60 แล้วก็ Def อย่างละ 10 นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะผมจะว่าไปแล้วมันมีทดแทนกันได้เลยนะครับ ต่อมา Ear of Tamamo no Me นะครับ อันนี้บวก Attack 80 นะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ดีมากอะไรนะครับ เอาไว้ฝากสมุดกันอย่างเดียวเลยนะครับ นี่คือเซตแฟชั่นชุดใหม่วันนี้ แต่มันยังไม่หมดเท่านี้ครับ มันยังไม่หมดเท่านี้ มันยังมีในส่วนของ New Event ชื่อว่า Spring Excursion นะครับ กดเข้าไปเนี่ยจะมี Spring Excursion มานะครับ ซึ่งทีมงานก็ได้ประกาศบอกว่า โอ้ ผมถ่ายรูปก่อน ทีมงานก็ได้ประกาศบอกวันเวลามานะครับ ตั้งแต่วันที่ 3.1 ถึง 4.1 ก็คือวันที่ 1 มีนาหรือวันนี้จนถึง 4.1 ก็คือวิ่งไปด้านบนพรได้เลยนะครับ กิจกรรมต่อมาจาก One Punch Man กันเลยทีเดียวนี่ ตอนแรกจะมีในส่วนของ Quest One Punch Man หรือ Hero Advance มาให้นะครับ ซึ่งเมื่อเราคุยแล้วเนี่ย มันก็จะมี quest มาเพิ่มนะครับ Hero Advance ให้ไปตี Angeling ที่ซ้ายพร เดี๋ยวผมพาไปนะ แต่ว่าวันนี้นะครับ กิจกรรมมาใหม่ Spring Excursion อันแรก Parallel Universe Gift มาวันนี้เป็นครั้งแรก เราก็มาคุยกันดูนะครับจะเห็นว่า โอ้ย quest มาบานเลย ซึ่งเวลาเรากดที่กิจกรรมเนี่ย เราจะเห็นว่ามันก็จะมีกิจกรรม Spring Spirit Adventure Rock ซึ่งแจกเฟืองกิลมากมายนะครับ โดยการทำ quest ต่างๆ เนี่ย ก็จะต้องทำ basic quest ไอ้ Parallel เมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็ EXP จะบวกจากการหาไข่นู่นนี่นั่นใน quest นะครับ และ login ทุกวันรับไปเลย วันละ 80 และมันหลอดเต็ม100นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็แจกเฟืองกิลแต้มกิลอะไรมากมาย รวมถึงในส่วนของหิน memory เฟืองใหญ่ ออฟแมว แจกกันมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยโห30 เลเวลแล้วก็จะได้รับ Heart Sprout Blueprint ซึ่งเจาะเกราะเวท และเจาะเกราะปกตินะครับ แต่ว่าความน่ารักก็คือนี่ครับ มันเป็นต้นไม้งอกด้านหลังนะ ก็จะมีของฟรีๆมากมาย แล้วผมก็อยากได้ในส่วนของ Eden Coin ด้วยก็อย่าลืมมาทำ quest อันนี้ทุกวันนะครับ นี่แล้วต่อไปนะครับก็จะมีกิจกรรมไม่ได้หมดแค่นี้นะ ที่เปิดเนี่ยก็จะมี Look for Happy Egg ก็คือ quest เมื่อกี้ที่จะได้ 300 นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะมีวันที่ 10 อีกทีหนึ่งและก็วันที่ 14 เป็น Sweet Workshop แล้วก็วันที่ 24 มีนาก็จะเป็นกิจกรรม Spring Support Station นั่นเองนะครับ ก็ quest เนี่ยหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ เวลาทำ quest นะ กดคลิกไปเลย เช่น Parallel Universe Gift กดคลิกเข้าไปคุยเห็นไหมครับ มันก็จะมีให้หาไข่นะครับ คุยอีกก็จะมีให้หาเลนอะไรสักอย่างนะครับ มันจะแบบมี quest มาเรื่อยๆ เห็นไหม ซึ่ง Festival Gift ผมก็บอกเลยว่า Parallel Universe จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ให้เราคุยนะครับ พอคุยเสร็จเราจะได้ Co-create Avatar ของน้องนั่นเองนะครับ ซึ่ง Avatar เวลากดใช้กดซ้ายบนนะ แล้วก็คลิกที่นี่จะมีรูปหน้าน้องตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัวละครมัสคอตของอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ พอเราทำ quest เสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถ collect ในส่วนของ quest ต่างๆ ได้นะครับ เนื่องจากผมโชว์ให้ดูแล้วเห็นไหม ผมทำ quest Parallel Universe Gift เนี่ย มันได้ EXP ด้วยนะครับ เราก็จะสามารถอัพในส่วนของ Playing Card Pack หรือว่าการ์ดในส่วนของสุ่มในแต้มกิลด้วยนั่นเองนะครับ และนี่คือชุดนะครับ เมื่อปลดล็อกจะได้ MATK เวลาที่เราใส่ไปทั้งหมดเนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีของได้นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงดาบนะครับ ใส่สมุดเข้าไปก็จะได้ Attack M Attack ด้วยนะครับ ปากอันนี้สำหรับสาย Attack ผมเล่นเวทก็ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ดาวนะครับ อันนี้ก็ผมก็ใส่เพิ่มเลือดไปนะครับ ส่วนหูทามาโมะก็เพิ่ม M Defense ไปนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าแฟชั่นที่ได้มาเนี่ยใส่ยังไงนะครับ ก็สามารถกดที่สีเหลืองตรงทางซ้ายจอบนนี้เลยนะครับ กดปุ๊บให้เรากดใส่สีที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะ ลองใส่ดูแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมันชอบสีฟ้าก็ใส่ไปนะครับชอบสีอะไรก็ใส่ไปของชุดผู้ชายนะครับก็จะเท่แบบนี้เลยแล้วก็ตะกี้เนี่ยหมวกเนี่ยก็จะมีหมวกใหม่มาเป็นหมวกในส่วนของเทนกุนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะถ้าใส่เทนกุแต่ว่ามันก็จะมีหมวกในส่วนของทามะโมะเป็นผู้หญิงใส่น่าจะน่ารักกว่านะเป็นหมวกหูกระต่ายหูแมวหูไม่รู้ว่ามันตัวอะไรนะครับแต่น่าจะเป็นแมวแล้วก็หน้ากากเทนกุนะครับเป็นแบบนี้สุดท้ายส่วนหน้าก็จะมีในส่วนของปากใช่ไหมเมื่อกี้ปากก็จะเป็นคาบแบบนี้เลยนะแต่มันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ผมไม่ได้ใช้นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของดาบนะดาบเลยเป็นดาบแบบว่าดาบคู่แบบนี้เลยแล้วใส่แล้วจะมีแสงเป็นซากุระไหลลงมาด้วยแล้วก็จะมีดาบเต็มไปหมดเลยทั้งส่วนตัวส่วนนู่นนี่นั่นโน่นนะครับก็เรียกว่าเท่ๆกันไปนะผมถ่ายรูปให้ดูนะครับ ไปช้าก่อนนะครับตะกี้มันมี quest มาเพิ่มด้วยนะครับมี quest มาเพิ่มด้วยนอกเหนือจากนั้น Adventure Log ก็มาถ้าหากว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมน้อยสายฟรีแล้วไม่รู้ pass เนี่ยเวลาเรากดใช่ไหมครับมันจะมีบัตรอันนี้มาถ้าเราไม่กดบัตรอันนี้เราจะฟาร์มออฟไลน์ไม่ได้มันแจกฟรีทุกเดือน เรากดใช้ไปเลยแล้วเราจะฟาร์มออฟไลน์ได้นะครับรวมถึงบัตรเดือนมีนาคมก็กดใช้ไปเราจะได้ในส่วนของ fair pass มาเพิ่มนั่นเองซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นตราหัวใจนะครับ เห็นไหมมีอัปเดตเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้เราไปดูในกฎส่วนของกิจกรรมLook for Happy Egg เราก็กดไปที่กิจกรรมได้เลยนะครับ มันจะพาเราไปเดินทางหาไข่นะครับผมตอนแรกผมคิดว่าผมทำคลิปเนี่ยยาวคนจะไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่ามีท่านผู้ชมหลายคนที่อยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปยาวๆวิ่ง quest ให้ดูไปด้วยกันนะครับบางทีผมไม่ได้ไลฟ์ทุกคนจะได้แบบว่าอ๋อผมรู้สึกว่าผมได้วิ่งทำ quest ไปพร้อมๆกับพี่เลยนะก็โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับได้เลยนะครับกิจกรรมไข่นะครับก็จะมาที่ในส่วนของพายอนทางใต้นะเราก็จะตามมาเรื่อยๆจะเห็นว่ามีเครื่องหมายตกใจเป็นน้องนี่ก็คือน้องในภาพโปรไฟล์ที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะครับโอ้แต่ผมจะเปลี่ยนภาพนี้ทิ้งยังไงนะก็ต้องไม่ใช้เหรอผมไม่อยากใช้น้องจะทำยังไงครับนี่โอเคกดไปที่รูปปอลลิงนะครับแล้วก็คุยเลยนะครับนี่ look for the happy egg ก็ต้องการหาไข่ไก่นะครับเราก็คุยไปน้องก็จะหายตัวไปนะแล้วก็เวลาเราจะดู quest เนี่ยเราก็มากดตรงนี้ได้ถ้าเราแบบ quest มันเด้งหายไปอะไรแบบนั้นนะครับก็วิ่งไปเลยนะครับมันก็จะไปหาไข่ในเมืองใต้พายอนนั่นเองนะครับเราก็มาวิ่ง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 หานะครับจะเห็นว่าไข่มันอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็จะมีอโนแรนโผล่มาได้เงิน100,000แล้วได้ gift box ด้วยนะครับ gift box เนี่ยก็เรียกว่ามีโอกาสได้ Eden Coin Playing Card Gold Medal แล้วก็ Guild Contribution กดเลยครับนี่ได้เฟืองทองมาหนึ่งด้วยนะฮะก็เรียกว่า quest ก็จะเสร็จลงนะครับด้วยความแบบไม่ได้ยากเย็นอะไรนักแล้วก็จะมี quest ในส่วนของ Hero Advance ที่จะได้แต้ม Otherworld Energy ฟรีที่ผมทำคลิปไปเมื่อวันก่อนแล้วก็กล่องสุ่มที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพาทุกคนไปทำอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยังไม่ยาวมากอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการตี Angeling นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็คงจะจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่ามันไปตียังไง ผมก็จะพาไปดู ทุกคนกดไปนะ แล้วมันจะพาไปในส่วนของ West Gate นะครับ กดพาในส่วนของ West Gate อย่าลืมปิด EXP กันด้วย เดี๋ยวมันจะไปตีเวทไปโดนมอนนะครับ ยังไม่ได้ฟาร์มนะ ช่วงเช้าๆ นี่เราจะเจอ Energy เอ้ยไม่ใช่ จะเจอ Angeling ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้ง skill สาวมันไปเลยนะครับ ผมไป PVP มา ผมก็เลยตั้ง Vortex ไว้นะ เนี่ยเราก็จะมี Angeling of Outer World มันจะอยู่ตรงกลางประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นมอน quest นั่นเองนะครับ เราก็ตีไปเนี่ยนะเราก็ตีไป ฆ่ามันได้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ นี่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ มันยังเป็นช่วงแรกอยู่นะครับ ยังเป็นตัวนุ่มนิ่มช่วงแรกอยู่นะแล้วก็ Flame Dash Meteor ไปทุกคนเล่นอาชีพอะไรก็มีคนมาช่วยตีมาอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้ต้องเดือดร้อนอะไรก็ มาคนไทยช่วยกันอยู่แล้วนะครับ นี่ค่อยๆตีค่อยๆอะไรกันไปนะครับ เนี่ย Angeling ก็จะไปคุยกับรากมะม่วงในเวลาไม่นานนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับไปที่พอนเทล่าได้เลยนะครับ กลับไปที่พอนเทล่าไปรายงาน quest นะเราก็จะมาดูกันว่า ผมเนี่ยจะเปิดกล่องของ One Punch Man รายวันเนี่ยได้อะไรนะครับ ซึ่งเป็นการ อัปเดตที่รวดเร็วเลยนะครับ ไม่ได้นานมากนะจัดระเบียบไอเทมหน่อยเนี่ย ผมได้ playing card อันเก่ามายังไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็ Q Treasure อย่าลืม login ทุกวันนี่รับเลเวล7 Talent Food ไว้รี skill แล้วก็มาคุยกับตรง quest One Punch Man จากการตีบอลลิงนะก็จะได้กล่องสุ่ม Hero Gift แล้วก็นี่ครับ Other World Energy ผมขอเสริมจากเมื่อวานนิดนึงก็แล้วกันนะ Other World Energy เนี่ยบางคนถามว่าพี่แลกอะไรดีครับ ผมแนะนำให้เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยแลกเป็น Mega Genos Ornament ก่อนเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นของแต่งบ้านแต่ว่ามันจะเพิ่มเลเวลบ้านถึง 50% 1หลอดเลย เมื่อทุกคนรับอันนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วทุกคนใช้กิจกรรม login จนถึงแฟชั่นหมาเนี่ยทุกคนจะได้บ้านเลเวล1ฟรีนะครับ1เลเวลฟรีๆจากการใส่ Genos กับในส่วนของหมาเมื่อกี้เข้าไปนะครับก็จะทำให้เลเวลบ้านเนี่ยอัปเกรดขึ้นอย่างไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากเย็นนักนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็จะแลกในส่วนของ Headwear Speed ก่อนนะครับในส่วนของ โซนิกนะครับเพื่อเอาเลือดแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นครับ Event Puzzle เนี่ยมันจะทำงานเมื่อเราสอบ Rank C เสร็จนะครับเราก็จะสามารถรับ Other World Energy แล้วก็รับในส่วนของ No Land Card ได้ด้วย แต่ทีนี้เมื่อผมซื้อหัวโซนิกผมก็จะปลด quest ด้านล่างขึ้นมาอีกเช่นกันนะครับแล้วก็จะสามารถปลดไปเรื่อยๆได้นะครับ นี่ก็คือการทำ quest นะครับเดี๋ยวเราสอบเลเวลไปเรื่อยๆนะก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับอันนี้คือเดี๋ยวมันจะให้ซื้อในส่วนของ Head King นะครับ ก็เราก็ค่อยไปซื้อแล้วกันนะอันนี้คือทยอยซื้อไปในส่วนของ Hero Medal เนี่ยก็ไม่ได้รีรายวันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่ารีอาทิตย์รีหรือเปล่านะครับมันจะมีคิงเกาะหัวนะครับผมก็หาไม่เจอนะมันมีคิงเกาะหัวอยู่ดูซิไอ้ Doopy Deep King เนี่ยก็น่าจะมาในส่วนของ ไม่รู้ว่าอ๋อน่าจะ Open Super Hero Gift อ๋อ ได้คิงหัวคิงมา แต่ต้องได้ superhero gift ก่อนใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวมันน่าจะมี quest มาให้ทำเรื่อยๆนะ เพราะ superhero คิก gift เนี่ยมันก็ยังไม่มาให้เลือกนะครับอ่ะทีนี้เราจะยังไม่หมดนะ จะมี Deep King นะครับ ซึ่งให้ไปหาไซตามะกับเจนอสที่ในส่วนของมอลล็อก แต่ว่าผมขอเปิดกิจกรรมให้ดูก่อน เมื่อกี้เราเนี่ยไปในส่วนของการหาไข่ใช่ไหม เราหาไข่เราจะทำ quest ไข่เสร็จสมบูรณ์ภายในวันนี้ เราจะได้ XP มามหาศาลเลย เราก็จะรับมาได้หมดเลยนะครับ ทั้งเฟืองทั้งหินอัพขั้นนะครับ นี่เห็นไหมเราจะได้เฟืองมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็หมดกิจกรรมในส่วนของ 2 วันนี้ไปแล้วนะครับ เราก็รอไปก่อน ยังทำอะไรไม่ได้ทำ login อย่างเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เราจะไปในส่วนของ quest One Punch Man ให้เสร็จเลยนะ ซึ่ง One Punch Man ให้เสร็จเนี่ย มันจะต้องไปในส่วนของมอร็อกนะครับ นี่ ซึ่งมันจะอยู่ล่างมอร็อกตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีคนวิ่งมาทำแบบก่อนไปฟาร์มด้วยความเซียนอยู่พอสมควรเลยเนี่ยครับ คนมาชุมนุมเจนอสกันเต็มไปหมดไซตามะก็จะมาคุยกับเจนอสกันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็เข้ามาคุยด้วยนะครับเห็นไหมคนมาเต็มทุกคนคงหาไม่ยากหรอกครับ เพราะใครๆก็มาคุยตรงนี้แล้วก็จะมีให้ทำลายมอนนะเราก็ฆ่ามอนไปแล้วก็คุยต่อเลยครับนี่พอคุยเสร็จปุ๊บคุยกับเลโอนะครับ มันก็จะมีให้ตอบคำถามนะ ผมก็ตอบข้อแรกไป แล้วก็มีการคุยนิดหน่อยต่อนะครับ มันก็จะมีให้เดินไปตรงด้านล่างอีกนิดนึงนะซึ่งล่างสุดของมอร็อกเลยนะครับนี่คนก็วิ่งกันอยู่เนี่ยนะพาเจนอสวิ่งมานะครับ เหมือนว่าเป็นภารกิจพาเจนอสลงไปที่ด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเพื่อนๆเนี่ยมากันหมดแล้วนะครับ ในส่วนของคนที่ทำ quest วันนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้ตี golem ไฟเพลิงนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ หมูหมูนะทุกคนนะ แล้วก็ไปส่งที่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่มาก็เดินออกเดินเข้าใหม่อีกทีนึงแบบผมนะ แบบว่าบางทีมัน bug มันจะเปิด map ใหม่ชื่อว่า Rester Lighthouse นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมานะ แล้วก็มันก็จะเหมือนจะมีประตูมิตินะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ ก็จะมี golem มาตีเรานะครับ เราก็ค่อยๆสู้ไป ประตูก็จะระเบิดออกนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ตัวบอสที่ตอนนั้นเนี่ยไซตามะต่อยทีเดียวตายเหมือนกันเช่นเคยนะครับ เป็นแบบว่า Deep Sea King นะ เราก็ต้องฆ่ามันนะก็มีความตึงเล็กน้อยนะ ไม่ได้แบบว่าหมูสนามขนาดนั้นนะครับ เท่าที่ผมลองวัด damage ดูนะครับ แล้วก็จะมีการทำตัด cutscene มาให้ดูเล่นด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคุยกับไซตามะเลย นี่คุยกับไซตามะกับเจนอสเสร็จปุ๊บไปคุยกับเลโอ คุยเสร็จปุ๊บ quest ก็จะเสร็จอย่างง่ายดายนะครับ ได้ในส่วนของ Playing Lock Off มาด้วย แล้วก็ได้ Outer World Energy มาอีก ทีนี้ quest ก็จะเสร็จแล้วนะครับ quest daily ที่ผมพาทุกคนทำเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปฟาร์มได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว แต้มเนี่ยก็สามารถแลกจากในตัวได้โดยการกดกระเป๋าเลือกข้างขวาแถบ 2 ข้อขวานะครับจะเห็นว่า Outer World Energy เนี่ยก็สามารถแลกได้เลยนะครับ อยากแลกอะไรแลกได้เลย จะปลดสมุดด้วยเสื้อ จะปลดในส่วนของบ้านเมกาเจนอสนะครับ ผมก็จะเอานะครับ เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยมันจะได้เลเวลเยอะมากเลยนะครับ เราก็ซื้อไปเลยนะครับ เวลาซื้อไปแล้วเนี่ยกดเข้าไปในบ้านนะ แล้วก็เอาเจนอสไปตั้งเลเวลบ้านเนี่ยก็จะขึ้น แต่ว่าเลเวลบ้านผมเนี่ยเต็มแล้ว แต่บางคนเนี่ยยังอยากได้เลเวลบ้านอยู่ใช่ไหมครับ ยังอยากได้เลเวลบ้านอยู่ ผมก็แนะนำว่า เอาไปตั้งไว้เลยนะครับ มันก็จะได้เลเวลบ้าน เวลาเราตั้งเนี่ยเราก็คุยกับน้อง mage นะ แล้วเราก็หาเจนอสเลยนะครับ นี่เจนอสก็ไปตั้งในบ้านแบบนี้นะครับ นี่เจนอสก็จะพ่นไฟอยู่ในบ้านอย่างนี้เลย เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับ นี่เป็นไงแม่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เท่จริงนะโอ้โหพ่นไฟ skill พ่นไฟนี้เสียดายครับ master skill นี้โดนเอาออกไปแล้วนะ ก็ไม่งั้นพ่อค้าแต่ละคนก็จะพ่นไฟแบบนี้เลยนะ โคตรจะเท่เลยครับ เสียดายที่โดนเกมเอาทีมงานเราออกไปแล้วนะครับอ่ะเรื่องสุดท้ายเลยนะครับ คือเรื่อง pass ว่าเติม pass ไหม เติมคุ้มหรือเปล่า ก็จะเห็นว่ามีคนเติมอัดเลเวล 50ไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันได้ขวดถูกไหมมันได้ขวด มันได้ Eden Coin หลายๆ คนก็คงจะเงินหมด Eden Coin หมด หรืออยากจะเปิด No Land Card กันแล้วใช่ไหมครับ และมันก็จะมีแฟชั่นต่างๆ ด้วย เช่นแบบนี้ครับ Thunder God Kabuto ก็จะเข้ากับชุดเรานะครับ เป็นแบบว่าชุดแนวญี่ปุ่นซากุระเหมือนกันนะ ซึ่งปลดล็อกแล้วเนี่ยก็จะได้ MATK Attack ด้วยนะครับ แล้วก็หูหมวกเนี่ยนะ ได้ M Pen แถมมีรูนะ Auto Attack เนี่ยมีโอกาส stun เป้าหมาย ผมมองว่าหมวกเนี้ยดีมาก <coughs> หมวกนี้ดีมาก ถ้าคุณเล่นสายตีนะ ไม่ว่าจะเป็น Hun Ass Knight เนี่ย หมวกเนี้ยสำหรับผมนะ ดีมาก ดีมากๆนะครับ ควรจะมีเลยแหละนะครับสำหรับสาย Attack Auto นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีทางไม่คุ้มนะครับ พาร์ทนี่ไม่ว่าจะนับเรื่องขวดต่างๆ สมุดปลดสมุดด้วยการ์ดต่างๆ แล้วก็จะมีแฟชั่นมาด้วยนะครับ Beyond Shore Story Costume ซึ่งเรียกว่าสวยเหมือนกันนะครับ ใครที่จะใส่ชุดแนวมีผ้าคลุมเนี่ย ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ เพอๆสวยกว่าชุดกลางพรกันอีกนะครับ ก็เรื่องบอกเลยว่า แม่น่าสนใจจริงๆนะครับ โอ้โห แล้วก็จะมีหมวกเหมือนเดิมนะ หมวกบวก6ใครที่อยากจะตีหมวกนะครับ ปากหลังหางนะครับ ก็สามารถ อันนี้การันตีเลย ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ซื้อพาร์ทระดับ 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าไม่พอ ถ้าพาร์ทระดับ 2 ก็จะมีหางเป็นล่มตี damage ตัวบอลธาตุน้ำเอาไว้ฟาร์มได้ หรือว่าโดนธาตุน้ำเบาลงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคาฟ้าแพชชั่นนะครับ อันนี้จะได้สแตมนะครับ สแตมทำอะไรได้ สแตมทำอะไรได้รู้ไหมสแตมเมื่อสะสมครบทุกอันแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้นะ ขายกันเป็นร้อยล้านนะครับ ทุกคนอาจจะได้เงินเป็นร้อยล้านเลยก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าทุกคนได้สแตมผมคุยกับ jungko อยู่ jungko ก็มีการเอาสแตมนี้มาเตรียมตัวดึงสัตว์ขี่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนไปกลางพรเนี่ย คลิปถ้ายาวไปบอกนะทุกคนผมอยากทำคลิปแบบผมพูดไม่หยุด แล้วก็อธิบายรายละเอียดกิจกรรมทั้ง part ใหม่อะไรใหม่ให้ทุกคนดูละเอียดละเอียดเลย ผมก็กลัวเหมือนกันว่าคลิปยาวไปแล้วทุกคนจะไม่ค่อยโอเคนะแบบมันจบช้าอะไรเงี้ยเนี่ยครับมันก็จะมาแลกตรงนี้เลยนะคาฟ้าวิชนะครับซึ่งกว่าจะเราจะแลกได้เนี่ยเราก็ต้องใช้หัวใจใช่ไหมหัวใจเนี่ยมันก็ต้องใช้สแตมครบทุกอันไปแลกนะครับซึ่งโอ้มีการขายกันแบบว่าแพงมากๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้สแตมเนี้ยมันมีโอกาสได้แค่เพียง 0.1 เท่านั้นเองนะครับ ต้องให้ได้7สแตมถึงจะไปแลกหัวใจได้ ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนดูเนี่ยก็จะมีท่านผู้ชมท่านอื่นๆเนี่ยไปขายกันอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า costume เนี่ยก็จะมี สัตว์ขี่ตรงนี้ที่มันขายสแตมนะผมไม่แน่ใจว่าสแตมมันอยู่ใน costume หรือว่าอยู่ในอะไรนะแต่ว่ามีคนเอาไปขายอยู่บ้างนะครับซึ่งผมก็น่าจะไม่แน่ใจว่าอยู่ในพรีเมียมหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันไม่มีคนขายแล้วนะครับก็ลองเปิดกันดูเผื่อดวงดีนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือติดตามกันหรือเม้นถามกันก็ได้นะครับผมก็ยินดีตอบเสมอนะครับถ้าใครดูแล้วผมตอบทุกเม้นเลยนะครับก็เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับพาร์ทก็ยังจะมีในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่เป็นอาวุธรวมถึงประดับและสิ่งอื่นๆด้วยก็หวังว่าท่านผู้ชมจะสะดวกการเล่นเกมแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีราตรีสวัสดิ์ผมขอไปนอนก่อน 5:00 แล้วนะครับเจอกันครับ